สวัสดีท่านผู้จะรวยทุกท่านครับพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยครับ กลับมาพบกันเช่นเคยครับในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหวยหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์ครับ พบกันในรอบของวันพุธที่ห้ากรกฎาคมเนาะ ห้ากรกฎาคมแนวทางทั้งสี่หน่อยและลาวจะปังปุริเยแค่ไหน เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันครับก็เริ่มสรุปแนวทางแนวทางวันอังคารที่ผ่านมาเนาะ อังคารที่สี่ใครเฮงใครปังทั้งสี่หน่อยครับ เฉพาะกิจครับ หกสองศูนย์ล่างห้าสามพิเศษครับสามสี่สี่ล่างเก้าสี่ ปกติครับแปดแปดสามล่างหนึ่งสาม วี พี สองเก้าหนึ่งล่างห้าเก้า โอ้โห ห้าเก้าเนาะห้าเก้ามาแหมมาใส่ไว้เฉพาะกิจเนาะ โอ้สลับรอบเลยนะ พิเศษนะครับพิเศษนะสี่ล่างสี่บนนะครับโอ้จะเป็นมักสี่เนาะเจ้าเนาะ สี่ล่างสี่บนเนาะสี่เก้า สี่สี่สี่เก้านะว่าตัวสี่เก้าไม่ได้เจาะนะจ๊ะ แต่ก็สี่มาอยู่เนาะสายเบิ้ลก็เจาะไม่แตกนะมันมาสี่สี่นะครับ ปกติครับแปดสามแปดล่างแปดบนมา อะไรครับหนึ่งสามสามหนึ่งตรงตรงแม่เป็นไงจบไหม วี ไอ พี ให้อะไรครับให้แปดหนึ่งมาอะไรครับเก้าหนึ่งอ่า หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนาะอ้าวหนึ่ง หนึ่งมาหนึ่งมาจ้ะเนาะแม่ เสียดายเจาะไม่แตกอีกแล้วรอบเฉพาะกิจเนาะกับ พิเศษเป็นงานปังปุริเยไปเลยอ้าว ขอแสดงความยินดีคนที่ปังเนาะสี่ตัวให้อะไรครับ เจ็ดแปดสามมันมาเลยครับ แปดแปดสามมาสั้นโอ้โหขอแสดงความยินดีด้วยครับกับคนเองที่ปังเนาะตรงรอบเลย แปดสาม หนึ่งสาม เก้าหนึ่งและห้าเก้าปังปุริเยครับ มาลุ้นมารวยกันต่อครับสำหรับในรอบของวันพุธที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหกนะครับแนวทาง ฮานอยมัดร่วมสุดจอพิฆาตสีนอยนะครับและลาวพัฒนาวันพุธเนาะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคนที่ปังนะครับในรอบของวันอังคารที่ผ่านมาเนาะพาวินีบอกว่าแม้สามแปดจะจัด วี ไอ พี สั้นหน่อย ไปจัดทำไมเล่ามันมาก่อนก็ต้องนะเมื่อวานนี้แม่เป็นไงแปดแปดสาม วี ไอ พี ไอ้ปกติ ภาวินีบอกโอ้ยจะไป วี ไอ พี ไปไม่ได้ลูกยังไงถ้าชอบรีบจัดไปเลยฮานอยอะไรมันก็เป็นไปได้เสมอเนาะ เมื่อวานนี้ก็มีคนเห็นคนปังเยอะเลยตรงรอบเมื่อวานปกติกับ วี ไอ พี ตรงๆเลยเนาะแม่เน้นให้เลยนะครับหนึ่ง สาม สามล่างสามบนเนาะเมื่อวานเนี่ยมาวันนี้ให้สาม สี่มา เฉพาะกิจครับสอง สี่พิเศษแปด หกปกติสาม สี่อ่าเมื่อวานให้หนึ่ง สามนะแตกหนึ่ง สามตรงๆนะ วี ไอ พี หก ห้าอ่าเมื่อวานให้อะไรครับ เมื่อวานให้ แปดให้หนึ่งเนาะเจาะ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแตกตรงนะครับในรอบ วี ไอ พี มาวันนี้อะไรก็เป็นไปได้ สี่หนึ่งแปดเก้า นะเมื่อวานนี้เลข เลขมงคลเมื่อวานให้ตรงกับเลขบ้านเลขบ้านแอดทุกตัวแล้วมันก็มาสามตัวด้วยเนาะอ่าระวังดีๆเด่นวันนะครับ หกหกห้าห้าสายเบิ้ลนะครับอย่าลืมนะให้หกเมื่อไหร่เราคุยกันแล้วต้องมีอะไร กันเก้าไปด้วยเนาะอ้าวฝากไว้เป็นแนวทางครับตรงรอบแล้วก็สามรอบไปนะครับสำหรับ สี่หน่อยวันพุธสองทุ่มสาวฝั่งของลาวพัฒนาเมื่อวันจันทร์เราพลาดท่าเศรษฐีมันไป ไม่เป็นไรวันนี้เราเอาคืนให้ซาแก่สม
Did you get ready in the dark or something?
แก่ใจเดียวทีเดียวมา ไหลสี่แปด สามครับวางให้ห้าแปดสี่สาม
'Cause you look like a beautiful nightmare.
สี่ตัวเจาะให้สี่แปดเอ้ย แปดสี่หนึ่งสามนะครับอ้าวสี่ตัวนี้ไม่ได้เจาะก็
You know?
ควายเองก็ได้นะนะครับอ้าว เก้าเก้าสี่สี่สายเบิ้ลกันไว้เป็นได้เงินสำหรับลาววันรอบที่แล้วมันมาหกหกเนาะอ่ะฝากไว้เป็นแนวทางครับสำหรับลาววันจันทร์ยังไงก็สองทุ่มมาเฮงมาปังกันเนอะตามลาวแล้วก็ สี่โมงเย็นเป็นต้นไปก็เที่ยวฮานอยกันเฮงๆปังๆครับขอบคุณที่ติดตามคุณที่รับชมขอบคุณที่กดไลค์ครับดูแนวทางและกดไลค์แอดมินเฮง
Don't judge me. I just wish you knew.
ปังตลอดครับ